มันเหมือนมีอะไรเตะจมูกอะ ใช้ปู 15-20 ตัวนะครับกว่าจะได้จานนี้มา เนื้อมันแน่นแบบโอ้โห นี่ครับโอ้โหน้องออนรอร้านไหมครับ
ไม่นานค่ะ
นี่เลยวันนี้จะพาน้องออนมากินปูที่แบบว่าใหญ่ที่สุดและหายาก rare item ที่สุดของประเทศเลย
โอ้ยอยากกินแล้วค่ะ
นี่อยู่ที่ Ministry of Crab หรือเป็นกระทรวงวัฒนปู
วัฒนาปูเลย
<laughs> นี่ก่อนนะกูออยไว้อีกพี่เอานี้มาเผื่อเอามาม่ารสหม่าล่า อยากมาล่าก็มาม่าดิ
อุ้ย
เคยกินยัง
กินแล้วค่ะอันนี้
เคยกินแล้วกินไปแล้วรสชาติเป็นไงจ้านี้
สำหรับออยอะออยอาจจะชอบเผ็ดกว่านี้นิดนึงแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยกินง่ายหลายๆคนกินได้เผ็ดกันละกลาง
ใช่วันนั้นพี่ชิมก่อนมาให้น้องออยกินด้วยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบก็กินได้ฮะไม่ได้เผ็ดแบบตะโกนนะแต่เผ็ดอยู่ว่ะ
ๆปกติกินหม่าล่าจะมีกลิ่นหม่าล่า
จะมีกลิ่นใช่ปะอันนี้ก็คือไม่มีส่วนผสมของเนื้อวัวนะพกง่าย พกไปไหนก็ได้ นี่คือแบบฉบับของมาม่าเลยหมาล่าตัวใหม่
ถ้าพี่มังกินได้ทุกคนก็กินได้ชอบมาก
ครับ
เผ็ดอยู่ว่ะ
ไปกินปูกันดีกว่าปะนี่คือ Ministry of Crab มันคือร้านอาหารซีฟู้ดระดับโลก เจ้าของตั้งใจทำเพื่อยกระดับปูศรีลังกา เลยตั้งชื่อร้านเหมือนหน่วยงานที่ดูแลเรื่องปูโดยเฉพาะ เชฟดาชานมูดิดาซ่าเนี่ยนะครับ จับมือกับนักคริกเก็ตระดับตำนานเลย มาฮิล่า จายาวาเดนา และคูมาซังกาคาร่านะครับสามคนที่ตั้งร้านนี้ขึ้นมาอยู่ที่โคลัมโบที่เมืองหลวงศรีลังกาเลยนะ และยังมีสาขาอีกมากมายครับ รวมถึงที่กรุงเทพของเราด้วย จานเปิดต่อมจานแรกมันคือ crab liver pâté นะครับ ที่มาของจานนี้มันเกิดจากการขนส่งปู และปูตายระหว่างทางเขาก็เลยเอาปูมานึ่ง แล้วพอไปใส่ตู้เย็นพอเอาไปแช่ตู้เย็นตับของปูก็จะแข็งแล้วก็เอาตับปูอะมาทำเป็น crab liver pâté ถ้วยเล็กๆเนี่ยนะครับใช้ปูประมาณ 20 ตัวเลย นี่คือเป็น rare item ของร้านนี้ครับ ใช้ปู 15-20 ตัวนะครับกว่าจะได้จานนี้มา
วิธีการทานนะครับ ใช้ไม้พายนะครับ ปาด crab liver pâté นะครับ ปาดตรงขนมปังเมเปิลนะครับ แล้วก็หยด palm sugar นิดหนึ่งครับ เพื่อเพิ่มรสละมุน
ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อน การใส่ช่วยเยอะไหมจ๊ะ
มันช่วยตัดกลิ่นคาวไว้ว่าแล้วก็รสหวานนิดนึงแต่ออยไม่ค่อยชอบกินหวานเลยหยดนิดเดียว
ปูแคปซิล่า โอ้มันสู้พี่มันสู้พี่ ปูบนโลกนี้นะครับมีกว่า 6,700 สายพันธุ์เยอะมากผมก็เพิ่งรู้นะ แต่ปูศรีลังกาถูกจัดหมวดหมู่เป็นปูทะเลนะครับ แล้วทำไมถึงตัวใหญ่กว่าปูไทยเยอะคำตอบอยู่ที่สายพันธุ์ครับ ปูพันธุ์ศรีลังกาเนี่ยโตได้ 2 กิโลกรัมขึ้นไป แต่พันธุ์ไทยโตสุดๆก็ประมาณ 1 กิโล และศรีลังกามีพื้นที่ป่าชายเลนกับทะเลสาบที่สมบูรณ์ ปูเลยได้สารอาหารธรรมชาติเยอะมาก ส่วนใหญ่ที่ศรีลังกานะครับเขาเลี้ยงเพื่อส่งออกที่ร้านอาหารหรูเลยต้องคัดใหญ่พิเศษ ปูไทยก็ยังอร่อยนะครับแต่ปูศรีลังกาอลังการมากครับและที่เรากินที่เมืองไทยเนี่ยถ้าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยต้องจองนะเพราะหมดตลอดจานที่2นะครับเขาเรียกว่ากะเพรา crab หรือกะเพราปู มันพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้ส่วนกล้ามของปู จานนี้เป็น signature ของร้านเลย เนื่องจากเป็นกะเพราจานนี้มีที่ประเทศไทยที่เดียวเลย
นี่เนื้อปูใหญ่มาก
จะได้ใช่ไหม
เป็นกะเพราที่ถูกต้อง
กะเพราที่ถูกต้องโอ้ย
แต่ว่าเผ็ดนะคะพี่มังน่าจะกินยากนิดนึง
อร่อยนะแต่มันเหมือนมีอะไรเตะจมูกอะมัน <laughs> อย่างเงี้ยออยน่าจะชอบ
ออยทานรสจัดค่ะ
พี่กินได้แต่เผ็ดถือว่าเผ็ดและนี่จานที่3นะครับผมชอบมากจานนี้มันคือ garlic chili prawns เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านเลยเพราะจานนี้มันได้ความเผ็ดของพริกและได้ความกลมกล่อมของ olive oil เข้ากันดีมากกินกับขนมปังกระเทียมมันจะตัดความเผ็ดได้แบบลงตัวมากตัดความเผ็ดไม่พอเพิ่มความละมุนให้กับรสชาติจริงหรือเปล่าเนี่ยมาลองดีกว่าไม่อร่อยบอกไม่อร่อยครับ
อืม เริ่มเลย
หลังมาหลังมา
มา เด้งมาก
เด้งมากเลยอ่ะโอ้โห ต้องกินคู่กันนี้จ้าน้องออยนี่
อ๋อ
นี่เลยนะครับ
ทานคู่กัน
ครับออยทำไมหั่นเหมือนหั่นไก่เลยครับ ดูดิเนื้อแบบเนื้อมันแน่นแบบโอ้โห นี่คือ River Prawn ครึ่งกิโลนะครับ Ministry of Crab แต่กินกุ้งอยู่
ฉีกเลยเหรอ กุ้งนุ่มมากเหมือนหอมเนยด้วยแล้วก็กุ้งก็นุ่มๆเด้งๆโอเคเข้ากันดีค่ะต้องให้พี่มังลองแล้ว
ขอบคุณครับ ไม่เหมือนว่ากินกับขนมปังเลยเนยกระเทียม
เข้ากันดีมันไม่เลี่ยนมันเผ็ดนิดนึง
และนี่คือปูยักษ์ rare item ของจริงครับ มันคือ Crabzilla หนักถึง 2 กิโล มีตังก็กินไม่ได้อันเนี้ยเพราะมันหมดไงฮะ ถ้าวันไหนไฟเปิดแปลว่ามีของ แต่ถ้าไม่จองมาก็กินไม่ได้ ปูนี่ต้องจอง 1-2 วันนะครับ และนี่คือตัวที่จองมา ตัวที่ใหญ่สุดแพงสุดของร้านนี้ และรู้ไหมครับทำไมเขาถึงชื่อ Crabzilla จริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์ปูนะครับ แต่มันเป็นฉายาที่ปูตัวนี้มันใหญ่เหมือนกอซิลล่า ไอ้คำว่า Crabzilla มันมีที่มานะ ในปี 2010 เนี่ย มีปูสายพันธุ์ญี่ปุ่นเขาไปจัดแสดงที่ยุโรป มันใหญ่มากก็เลยได้ฉายาว่า Crabzilla เหมือนกัน คนก็เลยเรียกปูที่มันขนาดใหญ่มากเนี่ยว่า Crabzilla ครับ Crabzilla นี่คือจานสุดท้ายนะครับ มาที่นี่ก็เพราะปูที่หายากเป็น rare item ที่ต้องจองเข้ามา กว่าจะได้กินเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ บินมาจากศรีลังกา มาเมืองไทย ให้เชฟศรีลังกาเป็นคนทำให้อีกทีหนึ่ง มันจะอร่อยแค่ไหน มันจะสมชื่อหรือเปล่าที่รอคอย ว้ายเกินน้องออยโอ้โห มันคือ Crabzilla โอ้ยดูดิ โอ้โห กลัวขาดกลัวมันขาด
นี่เหรอคะ อืมหวาน
หวานมากหวานเจี๊ยบ เอากลับบ้านได้ไหมฮะนี่ นี่ตอนแรกเอามาม่าหมาล่ามาให้น้องออย น้องที่มาช่วยแกะปูถามว่าหาซื้อที่ไหนคะ ผมก็บอกไม่ต้องซื้อเดี๋ยวพี่แบ่งให้ น้องก็ happy เลยครับ เจาะจิ้ม จานแรกครับให้คะแนนพร้อมกันดีกว่าเป็น
ได้
crab liver ปาเต้เนี่ยนะให้พร้อมกันเลยนะ3
ค่ะ
2 1 7.5
7.5เอ้ยใจตรงกันอ่ะทำไมถึงให้7.5คะ
พี่ว่ามันใช้ได้นะอร่อยแต่มันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้พิเศษอะไร
ไม่ได้แบบโอ้แบบสุดยอดอะไรแต่ถือว่าทำได้ดี 7.5 ถือว่าไม่ต่ำนะแล้วออยว่าชอบไหมจานแรกชอบไหม
เหมือนกันค่ะ ชอบตัวริเวอร์แต่ว่าตรงที่เป็นขนมปังกับน้ำหวานอาจจะเฉยๆก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากก็เป็นเรียกน้ำย่อย
ครับอันที่2กะเพรา3 2 1 8
8.5ออยให้เยอะกว่า
ใช่เพราะชอบ 8.5 นี่
ให้ 8.5
เยอะมากนะถ้าออยให้ 8.5 นี่
อ๋อไม่อาจจะชอบออยชอบกินเผ็ดแล้วมันกะเพรามันแบบรู้สึกถึงเครื่องดี
กะเพราที่ถูกต้อง
ปกติผมก็ไม่ค่อยกินกะเพราบ่อยแต่รู้สึกอันนี้อร่อยอร่อยกว่ากะเพราทั่วไป
ทานคำแรกชอบเลยแต่ว่าทานไปนานๆอาจจะรู้สึกเค็มไปนิดนึงด้วยความที่รสมันจัด
พอนซิล่ากุ้งตัวยักษ์เนี่ยนะให้เท่าไหร่นะ3 2 1 8.5
8.5เอ้ยใจตรงกันอีกแล้วทำไมถึงให้8.5คะ
เฮ้ย อยากให้9นะแต่พี่ก็คิดถึง lobster ถ้าเป็น lobster ตัวเจ๋งๆก็น่าจะเจ๋งกว่านี้แต่นี่ถือว่าเป็นกุ้งแบบที่แน่นมากเนื้อแน่นจริงกินกับขนมปังก็ถือว่าใช้ได้ตอนแรกนึกว่าจะแบบจะได้เหรอกับขนมปังเอ้ยโอเคกว่าที่คิดออยชอบเพราะอะไรครับ
ออยว่าเนื้อมันแน่นดีเนื้อกุ้งอร่อยเลยแล้วก็มีความแบบหอมเนยกินเข้าไปแล้วก็สะใจดีค่ะแต่ว่าที่แบบว่าหักคะแนนไปนิดนึงอาจจะรู้สึกว่ามันมันไปหน่อย
ใช่ใช่มันมากๆเลยนะและตัวแคปซิล่าปูที่ใหญ่ที่สุดที่ได้กินเดือนนี้
อ่า
ให้คะแนนเท่าไหร่
ค่ะ
3 2 1 7.5เฮ้ยเหรอ
9 เฮ้ยออยชอบมากกว่า
หรอชอบมากกว่าเหรอ
ออยว่าเนื้อปูมันแน่นดีแล้วก็หวานดีค่ะ
เขาเปลี่ยนเป็น8แล้วกัน
อ่า
9ใช่ไหม
ออยให้9อาจจะออยชอบกินปูมั้งคะ
พี่ตรงไปตรงมา พี่ก็ชอบแต่คืออันนี้เราให้คะแนนตรงไปตรงมาทางร้านแบบไม่ได้ยุ่งกับเราเลยนะครับก็ถือว่ารีวิวตรงๆมื้อนี้ 15,000 ใช่ไหม
15,000
ราคาให้เท่าไหร่
ถ้าเทียบกับอาหารที่ได้ใช่ไหมคะ
ราคาร้านนี้เป็นไง7โอเค 7.5 ผมก็ถือว่ามันเหมือน
7.5
fine dining ของซีฟู้ด
ก็ค่อนข้างแพงค่ะ
ค่อนข้างสูงนะครับแต่มันเป็น import หมดต้องเข้าใจแต่ก็คุ้มค่านะบรรยากาศเท่าไหร่ครับ3 2 1 7.5
7 <chuckles> สรุปออยว่าอาหารรสชาติโอเคเลยบรรยากาศก็ไม่ได้แบบ private มากแล้วก็ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเวลาที่เรามาทานเนี่ยเขาก็จะมีจัดให้ว่าแบบเรากินเยอะหรือกินน้อยให้เหมาะกับเรา
ใช่ชอบที่มีคนมาแกะปูให้ด้วยครับ
เขาบอกว่าปกติไม่ค่อยมีใครให้แกะค่ะ <chuckles>
เขาอยากแกะกันเอง
ใช่แต่เราให้เขาแกะให้หมดเลย
<laughs> กินกุ้งไปก็พี่ก็แบบพี่เจอเนยไปเยอะพี่ก็แบบอ๋อเหี่ยว
ง่วงแล้วค่ะกินเยอะ
เหนื่อยง่วงเลยนะฮะ Crabzilla Ministry of Crab แต่กินกุ้งอยู่